นี่ต้องมาใช้ภูมิ
อะไรครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
ได้ทุกภาษาแล้วเดี๋ยวนี้
ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดเซบีครับ
คนชัยภูมิตีงูว่าตาย
ตีงูมาตาย
เออส่วนพ่อเนี่ยอุ้ยมึงเอ้ยงูพอว่า ไปแล้วเด้อบัด
พ่อ เพิ่นว่าตีงูบ่ตายบ่
ไปก่อน จ้า
หนูนี่ตายแต่บาดนี่
อุ้ยมึงเอ้ยงูพะนะอ่ะมาอาจารย์เต๋า
ชื่อเพลงอะไรครับ ไม่อยากได้อย่างมากกัน
ผู้ใด
จาก สมโมที
สวมโมที
สมมทีอ่ะตอนนี้หมดหรือยังสบู่หมดหรือยังถ้าสบู่หมดแล้วเดี๋ยวลูกไส้เปิด
นี่นี่นี่เหลือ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 ไม่กี่ชุดเหลือไม่กี่ชุด
ลองเพลงจบนะ ไม่กี่ชุดเหลือเหลือกี่ชุดพี่ลงเออ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
สนใจชูมือเรียกเลย เพลงมาแล้ว
เสียงแค่
ชุดละหนึ่งร้อยบาท
ก่อนลำเพลินดังแน่นแน่นแก่นจอลออยู่ทางไง อยู่ใส่นออำพา ยังรอ จนแจ้ง แข้งเครื่องใจยังลาข้ายังนอ บ่บอกพี่ หนีกันหนีอยู่นานหนีกันหนีอยู่นานสิขึ้นบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยแฟนอาย เกิดจังใด นอคน ใครโอ้ โอ้โอ้ยนั่นละนา นั่นละนา ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้ออีแม่เด้อ โอ้ยคำนางวัดฟังแล้วฟังอย่างเนี้ยเก่ากำไปว่าได้สั่งสั่งหนีจ่อยคอยช้าเฮ็ดคักหายโอ้คักหายคักคักคักหายหายยางน้ำหามาฟังลำนำกันอวยหันหลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจไก่ตัวตั้งแม่นสวยตั้งแม่นสวยตัวทนอแต่นี่มีคำห่างได้ทำไรรักเราพี่คนหนอคนบ่รู้ตนกันเลยหักเราไปพบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยเปลี่ยนใจกันสักที เป็นหนีอยู่นานใครบาดผู้สาวาวเดียวผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำเอียงจังกล้านี้อายคำหน่อยบ่เคยปล่อยผู้เข็นน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้ตั้งแขนที่ตัดโยนให้มาตั้งขาจะตัดโยนให้ไก่หนีผู้นี้เป็นน้ำผู้ใดห้องให้จนสั่นทั้งวันทั้งคืน ยืนแข็งทื่อแล้วหน้าเลี้ยวหลังละมือลาขาลอยปวดในอกตกต่ำต่ำต่อยหินจอยอ่อนแอโชคชะตาตะละนอกกันแก่ละกันกันกันแก่เหลือหัวบางนี้เป็นแคนทางสร้างเป็นกรรมเอ่ย เจ็บระบมช้ำตรมเหมือนคมมีดฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนเขามาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจหดหูหูตามือมัว เสียหัวได้เสียใจยอมยอมตอนหลอดแกนขอได้บ่อย่าเสียแฟนคนที่หักต่อฝ่าต่อฝ่ามันหายหน้าผู้คนซาจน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 ผู้จนจนละคนโลกแห่งนี้ขึ้นมาดีกันสาบ่ว่าเลยนางอายบ่ว่าเลยนอทางอายขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณอีแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณอีแม่ไทยบ้านนะหนองทุมไทยบ้านโคกุงสุขุสุคนเด้อครับผม
อุปา
อ๋ออยู่บ้านโคกรุงพี่ดีล่ะ
แถบ้านโคกกุง
อยู่ อยู่ใกล้ๆเนี่ย
เอามาอยู่นี่แถบ้านเจ้าของตัวเดียวนี่
บ้านนี้บ้านเกิดนี่ก่อนหน่อยเถอะ
อันทั้งนี้ทั้งนี้บ้านโคกุงทั้งนี้เดสันบ้านหนองกุงดิ
อันนี้บ้านน้องกรุง
บ้านเดียวกันน้ำลาได้พ่อ
ฮะ อะไรอยู่ใส่ อยู่บ้านหนองคู
ลาอยู่ศรีเกษจ้ะ
<laughs> อยู่หนองคู
อันนี้ทั้งนั้นหนองกุงทั้งนี้โคกุงอันนั้นหนองคู
อ่าน้องคู่
เอออยู่ใกล้ๆกัน
เออ
ใกล้ๆกัน
<laughs> เพราะมันมีสระอูสระอู
อย่าไปไก่งูเด้อ
เออ
งู
ผู
เออ
งู
งู
เออโอเค
เออ
แสดงว่า
ขอบคุณมากนะครับอ่าได้เจอกันบนเวที
ผ่านจากบอสโจมาเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
โอเค
ปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับยี่สิบเก้ามิถุนา
ยี่สิบเก้า มา
เออ
มีอะไรบ้างยี่สิบเก้า
ฟ้าใสมา
พี่น้องอย่าลืมไปแรงเชียร์แรงใจด้วย ยี่สิบเก้า นะครับ วันนั้น
อ่า
มีสองเวที
อ่า
สองเวทีซ้ำกันนี่แหละพี่น้องครับ สาวน้อยเป็นแป้งปิดฤดูกาลและก็จะเปิดตัววงใหม่
แมน เออ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับภายใต้การบริหารของบอสโจ
เท่านั้นยังไม่พอ
คนคนเดียวในเฮ็ดวงเฮ็ดวงสองวงซ้ำกันพี่น้องครับ
เออ
เวทีเครื่องเสียงไม่ต่างกันครับ
แมน
มีการมีงานพี่น้องเอินใส่สาวน้อยแพงหนึ่งหรือสาวน้อยเพชรแพงสองนะครับหรือใช้ชื่อว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อนั้นเล่นตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปกับพี่น้องครับรถแห่สองคัน
โชว์ครับ เออ
แจกไข่หนึ่งแสนฟอง
นาน
เออ
หนึ่งแสนฟองมือหน่อยเด้
หนึ่งแสนฟองเทิงบักแตงโมประเทศนี้
อีหยังอีก แตงโมอีก
แจกคอนงัว
ง้วอีก
แจกท้องพร้อม
ป้าดมีหอดทองพี่น้อง
พี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนั้นนะครับ
เออ
เอออย่าลืมวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึง
แล้ววันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ
สิบหกที่จะถึงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นหมอลำวงแรกเป็นผู้บริหารคนแรกที่สีสร้างหนังมาที่นี่
อ่า
อ่า
บวงสรวงเปิด
วันที่
ปฐมฤกษ์
สิบหก
สิบหก ที่จะถึงนี้
ครับ
หนังเรื่องค่ายอ้อ
คายอ้อ
ใช่
เป็นความเชื่อความ
คอยโอ
เออ
ศรัทธาและอย่าลบหลู่
ฟังแต่ฟังแต่ซื้อกับคนลุกคายอ้อคอยอ้อ
ครับ เป็นเรื่องเล่าวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะวิถีของหมอลำ
จ้ะ
เออเพราะนั้นเฮาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับไปให้แรงเชียร์แรงใจอะไรคะ
แมน
มีปัญหาอะไรมาตื่นงูทั้งนี้บอก
อาจารย์เอ่อ แฟนเก่ากลับใจของพี่เวียงนฤมล
เออแฟนเก่ากลับใจ
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
และหนังเรื่องนี้
ไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้หกสิบ สี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอุ๋งอิง
อ่า
เอออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มิตรตาซุ่มเฮาออก
พ่อให้ลานี่เป็นหยังพ่อ
เอาหลักกเรียนเป็นอุ๋งอิงกันเนาะ
เป็นไพ่บ่ได้
เปลี่ยนไพ่ไม่ได้เป็นอุ๋งอิงเพราะนั้นหนังเรื่องนี้เรื่อง
ขายอ้อค่ะ
ขาย เออขายอ้อ
หายออก
ไก่สิเป็นคนใส่ภูมิหมดดิ
เอาผู้เป็นแค่ไม่พูดไม่ได้พูดถือก็อันไม่อยู่หันกันเป็นคนหนองบัวแดงเนาะ
อันนี้คนหนองบัวแดงพี่น้องครับ
อ่ะน้องฟ้าใส
อันนั้นเนี่ยคนอันนั้นคนนังไหนนะคนอุดร
อันนี้หนองบัวลำพู
คนสีบุญเลี้ยงจ้ะ
โอ้เอาทั้งสีบุญเลี้ยงตัวนี่อันนั้นน้ากลางตัวน่ะ
เอ๊ะ สิบุญเลี้ยง
ลาอยู่ได้ทุกจังหวัด
ใช่นู่น
อ่ะเพลงอีหยังหลาสิร้อง
แฟนเก่ากลับใจค่ะ
สวัสดีพี่น้องเลยยัง ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง
จุกระจุกระไม่เอาบองโปรนกรุกเนียแซมไซ
เอาคันว่าได้
เขาไม่ใช่คนเขมร
จูงการไม่เอาพร้อมก็โอนค่ะ
นี่นี่ผู้นี้เขากับยุคเขมรคือกันนั่นดอก
แม่นแล้วสุรินทร์เนาะ สริน
สริน
ศรีสะเกษ อ่ะรายงานตัวกับพี่กับน้องแล้วก็ฝากผลงานเพลง
สวัสดีค่ะน้องฟ้าใสค่ะ
จ้า
ฟ้าใสสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
เอ อฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่กับบทเพลงที่จะร้องให้พี่น้องฟังวันนี้ชื่อเพลงว่า
แฟนเก่ากลับใจค่ะ
ครับผม
บอกให้ยืนขึ้นยืนขึ้นไปไม่ตะนังจะได้ไหม
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นน้องฟ้าใสเขาไหมน่ะเขาเป็นน้องเรานั่นน่ะ
อ่า
เขายังยืนเลยเรามีตั้งแต่นั่งอย่างเดียวเนี่ย
เอายืนแล้ว
ฮะ
อุ๋งอิงยืนแล้ว
อุ้ยได้ซ้ำอุ๋งอิงนี่ผมว่าสุดยอดเลยเด้ เออ
ป้าป้า
เจ้าเห็นบังเจ้าเห็นบังเง่าเป็นกันบ่
อันนั้นน้องได้น่ะนั่นน้องได้น่ะ
เออ แต่ธรรมดาละ
เอาแบ่งแบกตู้กูไปยังไม่ได้แบ่ง
เอาเอาคนรักตู้บัด
คนรักตู้
คนรัก จังไหนจะมาพากันเบิ่งบัด ไปแล้วบัด
โอ้ยลำโพงแห้งนะพ่อเรายังจอยอยู่แบกลำโพงเนี่ยยังไปเรียนอะไรกูเล่า
เขาไม่เขาไม่กินข้าวเป็นอาหารนั่นน่ะ
เขากินอะไร
เขากินน้ำโค้ก
เอา
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ